สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1355 ม้าสีขาวปลอดราวหิมะทั้ง9นั่นมองผ่านๆก็แทบไม่ต่างอะไรจากม้าสีขาวธรรมดาในโลกมนุษย์เลยแต่หากสังเกตให้ดีๆจะพบว่าทั่วร่างของม้าสีขาวทั้ง9นั้นกลับแผ่พลังเซียนอมตะต้นกำเนิดออกมา เห็นได้ชัดว่าม้าทั้ง9เป็นสัตว์อมตะ ในระนาบเทวโลกสัตว์อมตะได้แบ่งออกเป็น2จำพวกใหญ่ๆได้แก่สัตว์อมตะที่เบิกภูมิปัญญากับสัตว์อมตะที่ไร้สติปัญญา จำพวกแรกนั้นเฉลียวฉลาดไม่ได้แพ้ผู้คนเลยยังสามารถบ่มเพาะพลังได้ไม่แตกต่าง ส่วนจำพวกที่สองมันไม่อาจเบิกภูมิปัญญาได้เพียงดำรงชีวิตอยู่ตามสัญชาตญาณสัตว์ป่าเท่านั้นแม้จะมีพลังฝึกปรือแต่ก็เป็นพลังฝึกปรือจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอดตามธรรมชาติไม่ได้บ่มเพาะพลังตามเคล็ดวิชาอมตะที่ถูกสร้างขึ้น ตัวอย่างก็เช่นม้าสีขาวปลอดทั้ง9ที่กำลังแบกห้ามเกี้ยวเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนพวกมันเป็นสัตว์อมตะที่ไม่ได้เบิกภูมิปัญญาไม่ต่างอะไรจากสัตว์ป่าที่ถูกเลี้ยงให้เชื่องเท่านั้นเพียงแต่ผู้ที่เลี้ยงมันก็คือวังฉินเช่นนั้นพลังฝึกปรือแต่ละตัวจึงสูงถึงขอบเขตจินเซียนตะวันม่วง ขอแก้พระราชวังฉินเป็นวังฉินแทนครับ และเมื่อพวกมันทั้ง9กำลังแบกเกี้ยวอย่างพร้อมเพรียงเช่นนี้จึงทำให้ความเร็วไม่ได้ด้อยไปกว่าต้าหลัวจินเซียนทั่วๆไป นั่นน่าเหรออ๋องฉิน ขอแก้ห้องเติ้นเป็นอ๋องฉินครับ สองตาใต้คลุมดำของต้วนหลิงเทียนทอแสงจ้าขึ้นวาบหนึ่งมองจ้องร่างชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีม่วงทองบนเกี้ยวด้วยความสนใจ ชายวัยกลางคนผู้นี้หน้าตาและดูองอาจร่างสูงใหญ่เพียงแค่นั่งเฉยๆก็ให้ความรู้สึกน่าเกรงขามยังมีแรงกดดันไร้สภาพประการหนึ่งสะกดให้ทุกคนในเขตเวทีประลองของวังฉินรู้สึกยำเกรง เรียกว่าต่อหน้าแรงกดดันไร้สภาพที่แผ่ออกมาจากร่างชายวัยกลางคนอย่างเป็นธรรมชาติผู้นี้แรงกดดันของเหล่าผู้ว่าการมณฑลทั้งหลายช่างอ่อนด้อยจนไม่คู่ควรให้กล่าวถึง อยู่กันคนละระดับอย่างสิ้นเชิง เป็นอ๋องฉิน อ๋องฉินเสด็จแล้ว หลังได้เห็นเกวียนอันมีม้าสีขาวปลอดทั้ง9แบกหามมาถึงและหนึ่งร่างที่นั่งอยู่บนนั้นเหล่าคนในเวทีประลองก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นกันยกใหญ่ คารวะอ๋องฉิน คารวะอ๋องฉิน ราวกับนัดกันมาตั้งแต่เมื่อวันเหล่าผู้ว่าการมณฑลทั้ง16มณฑลพร้อมใจกันลุกขึ้นประสานมือโค้งหัวคารวะด้วยท่าทางมากเคารพออกไปเร็วไว และต่อมาเหล่าบรรดาแขกที่ได้รับเชิญบริเวณอัฒจันทร์ที่นั่งบุคคลพิเศษรวมถึงผู้ชมโดยรอบก็ลุกขึ้นประสานมือคารวะเช่นกันคารวะอ๋องฉิน กระทั่งต้นหลิงเทียนเองก็ประสานมือพลางโค้งเบาๆตามน้ำไปไม่ให้เป็นจุดเด่น หากจะถามว่าในที่นี้ยังมีใครที่ไม่แยแสการปรากฏตัวของอ๋องฉิน ก็เห็นทีจะมีแต่ร่างในชุดคลุมสีเทาที่นั่งอยู่ไม่ห่างหวังชีหลิงผู้ว่าการมณฑลผิงชานคนเดียวเท่านั้น หืม อ๋องฉินที่นั่งบนเกี้ยวพอได้รับการคารวะทักทายก็เร่งโบกมือให้ทุกคนเงยหน้าขึ้นทว่าสายตาของมันย่อมไปสะดุดกับร่างในชุดเทาข้างๆหวังชีหลิงทันที เพราะอีกฝ่ายเป็นคนเดียวที่ยังนั่งเฉย ทันใดนั้นคิ้วมันก็เริ่มขดย่นเป็นปมหลวมๆในเขตวังฉินแท้ๆแต่ยังมีคนหาญกล้าไม่เคารพมันด้วย ทันใดนั้นอ๋องฉินก็มองจ้องร่างในชุดคลุมสีเทาด้วยสายตาแหลมคมทันที ต่อมาทุกคนในเขตเวทีประลองก็เริ่มหันมองไปตามสายตาของอ๋องฉินจนในที่สุดก็ไปตกลงบนร่างในชุดคลุมสีเทาตามๆกันทำให้ร่างในชุดคลุมสีเทากลายเป็นจุดสนใจขึ้นมาทันที บัดซบ เจ้านั่นมันเป็นผู้ใดกัน มันจงใจสร้างเภทภัยให้พวกเราหรือ เหล่าผู้อาวุโสจวนผู้ว่ามณฑลผิงชานถึงกับหน้าเสียไปเป็นแถบ นั่นคือผู้ใดกันไฉนเห็นฝาบาทแล้วยังไม่คารวะเช่นนี้แล้วไฉนถึงต้องมานั่งในอัฒจันทร์ส่วนของพวกเรา เหล่ารุ่นเยาว์ในอัฒจันทร์ที่นั่งของมณฑลผิงชานก็ได้แต่ลอบกังวลในใจเมื่อเห็นว่าร่างในชุดคลุมเทาข้างๆผู้ว่าของพวกมันจนป่านนี้ยังนั่งนิ่งอยู่ได้ ผู้ว่าหวังดูเหมือนคนที่นั่งอยู่ข้างเจ้าจะดูเบาเปิ่นหวางไม่น้อย เปิ่นหวางคำแทนตัวของเหล่าอ๋อง องค์ชายที่ผมแก้เป็นอ๋องฉินกับวังฉินเพราะคำแทนตัวนี่ล่ะ ปกติถ้าฮ่องเต้แทนตัวมันจะเป็นเจิ้น อ๋องฉินละสายตาออกจากร่างในชุดคลุมสีเทาก่อนจะเบนไปตกยังร่างหวังชีหลิงที่ยืนอยู่ข้างๆแม้ว่าเสียงของฮ่องเต้นจะฟังดูเรียบเฉยแต่ทุกคนในที่นี้ย่อมสัมผัสได้ชัดเจนถึงไอโทสะหนึ่งและนั่นก็ทำให้หวังชีหลิงถึงกับหน้าเปลี่ยนสี เหล่าผู้ว่าการมณฑลคนอื่นๆอีก15คนตอนนี้ก็หากไม่มองหวังชีหลิงด้วยสายตาเวทนาก็เย้ยหยันกระทั่งสมน้ำหน้าก็มี ท่านผู้อาวุโสท่านช่วยทักทายอ๋องฉินหน่อยมิได้หรือหากท่านถูกเปิดเผยฐานะตอนนี้ข้าเกรงว่าหากต้วนหลิงเทียนนั่นมาถึงที่นี่แล้วรู้เข้ามันคงได้หนีไปพอดี หวังชีหลิงหันไปส่งเสียงผ่านพลังแนะร่างในชุดคลุมเทา พอคนในชุดคลุมสีเทาได้ยินดังนั้นก็ไม่ได้กล่าวตอบอะไรหวังชีหลิงไปเพียงเงยหน้าขึ้นไปเหลือบมองอ๋องฉินผ่านๆจากนั้นลูกตาสีโคลนแต่เดิมของมันก็ทอประกายขึ้นวาบหนึ่ง อ๋องฉินแห่งวังฉินใช่หรือไม่ข้าคือคนของนิกายสือหังเซียนเหตุผลที่ข้ามาที่นี่วันนี้เพื่อดักรอฆ่าใครบางคนตามบัญชาท่านประมุขนิกายสืออหังเซียนเราหากเจ้ากล้าแหวกหญ้าให้งูตื่น ข้าจะฆ่าล้างบางวังฉินของเจ้า ในขณะที่อ๋องฉินได้สบเข้ากับตาสีโคลนนั่นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหู นิกายสือหังเซียน พอได้ฟังใจมันก็สถานเต้นไปไม่เป็นจังหวะทันที จากนั้นมันยังได้แลเห็นประกายแสงวาบหนึ่งเป็นปลายแขนเสื้อของร่างในชุดคลุมลมสีเทาอยู่ๆก็ปรากฏป้ายหนึ่งโผล่แลบออกมา นิกายสือหังเซียนสัญลักษณ์นั่นอาวุโสหลัก ถึงแม้ป้ายดังกล่าวจะแลบออกมาจากแขนเสื้อแวบเดียวแล้วหดหายกลับไปแต่อ๋องฉินก็สามารถเห็นลักษณะป้ายชัดถนัดตาและนั่นคือป้ายประจำตัวของชนชั้นอาวุโสหลักนิกายสือหังเซียน อาวุโสหลักของนิกายสือหังเซียนล้วนแล้วแต่บรรลุถึงขอบเขตขุนนางอมตะ พอได้รับทราบฐานะของร่างในชุดคลุมสีเทาและตระหนักได้ว่าพลังฝึกปรือของอีกฝ่ายอย่างน้อยๆก็ต้องบรรลุถึงขอบเขตขุนนางอมตะอ๋องฉินก็ลอบสูดอากาศเข้าด้วยความหนาวเหน็บรีบเบนหน้ากลับไปมองหวังชีหลิงทันที ท่านผู้อาวุโสข้าจะให้คนของข้าหาขออ้างบางประการ หวังว่าท่านจักไม่ถือโทษโกรธเคืองข้าน้อย เพราะในสถานการณ์เช่นนี้หากไร้ข้ออ้างข้าเกรงว่าจะทำให้ผู้อื่นสนใจท่านผู้อาวุโสไม่เลิก อ๋องฉินที่แม้จะหันไปมองหวังชีหลิงหากทว่ามันกลับส่งเสียงผ่านพลังไปถึงร่างในชุดคลุมสีเทา หึ ร่างในชุดคลุมสีเทาพ่นลมเสียงขึ้นจมูกคราหนึ่งแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการยอมรับ หลังจากนั้นอ๋องฉินก็เร่งส่งเสียงผ่านพลังกล่าวสั่งหวังชีหลิงทันที พอหวังชีหลิงได้ฟังคำสั่งลูกตาของมันก็หดหยีลงสีหน้ายังเผอาการตะลึงไปทันใดทว่ามันก็ดึงสติกลับมาได้ในพริบตาจากนั้นก็เร่งก้มหัวโค้งคารวะให้อ๋องฉินพลางกล่าวออกด้วยน้ำเสียงหวาดกลัวว่าขออภัยด้วยฝ่าบาท สหายข้างกายข้าผู้น้อยคนนี้เป็นใบ้หูหนวกแต่กำเนิดที่ไม่คารวะฝ่าบาทเนื่องเพราะไม่รู้ ขอฝ่าบาทโปรดเมตตาด้วย ในเมื่อสหายเจ้าเป็นใบ้หูหนวกเราเปิ่นหวางไหนเลยจะถือสาหาความได้ อ๋องฉินเร่งก้าวอาดตามทางลงที่หวังชีหลิงสร้างให้ทันทีขณะเดียวกันมันก็ลุกออกจากเกี้ยวแล้วเหินร่างฝ่าม่านผ้าชั้นลอยเข้าไปด้านใน ดูเหมือนว่าอ๋องฉินจะมาที่นี่เพื่อฉินอวี่โดยเฉพาะ ยังไม่ชัดเจนอีกหรือไรไม่พ้นฉินวี่ผู้นั้นต้องเกี่ยวข้องกับอ๋องสี่ที่หายตัวไปในปีนั้นแน่ ข้าได้ยินมาว่าก่อนจะหลบหนีออกจากวังอ๋องสี่ เหมือนจะทำร้ายอ๋องฉินไม่น้อยเช่นนั้นถ้าหากฉินอวี่มีความสัมพันธ์กับอ๋องสี่จริงอ๋องฉินใช่จะลงมือกับมันเพื่อล้างแค้นหรือไม่ เฮ้อเจ้าคิดมากไปแล้ว ในปีนั้นไม่ว่าใครก็รู้ว่าที่อ๋องสี่ทำร้ายอ๋องฉินนั้นล้วนเป็นเพราะคุ้มคลั่งจากธาตุไฟเข้าแทรกอ๋องฉินกับอ๋องสี่ล้วนสนทสนมกลมเกลียวกันมาตลอด ยังเป็นน้องชายแท้ๆของอ๋องฉินทั้งคน เช่นนั้นก็มีแต่จะเห็นใจเท่านั้นไหนเลยจะคิดแค้นอันใดได้ ถ้างั้นหรือจะรับตัวฉินอวี่ไปกราบไหว้บรรพชนเพื่อกลับเข้าตระกูล เหล่าผู้คนรอบเวทีประองค์ตอนนี้ได้ละความสนใจออกจากร่างในชุดคลุมสีเทาข้างๆหวังชีหลิงผู้ว่าการมณฑลผิงชานอย่างรวดเร็วต่างหันไปสนใจเรื่องราวหลังม่านชั้นลอยแทน เพราะตอนนี้ด้านในไม่เพียงแต่จะมีอ๋องสามกับฉินอวี่กระทั่งอ๋องฉินก็มาแล้ว และด้านในเกิดอะไรขึ้นบ้างพวกมันก็ไม่อาจรู้ได้เลยเพราะพวกมันไม่อาจมองทะลุผ่านม่านผ้านั่นได้ นอกจากนี้ม่านผ้าดังกล่าวไม่เพียงแต่จะปิดกั้นสายตายังมีความสามารถปิดกั้นสำนึกเทวะให้ไม่อาจตรวจสอบเรื่องราวกระทั่งยังปิดกั้นได้แม้แต่เสียงไม่ปล่อยให้บทสนทนาใดๆดังลอดออกมา ราวหนึ่งเคอต่อมา นับแต่นี้ไปฉินอวี่ได้ถอนตัวออกจากการประลอง16มณฑลเริ่มการประลอง16มณฑลต่อได้ ผู้ที่รับผิดชอบดำเนินการจัดการประลองที่ไปส่งฉินอวี่เมื่อครู่ก็เหินกลับมาหยุดลอยเหนือเวทีประลองก่อนจะประกาศแจ้งเรื่องราวออกมาเสียงดัง และทันทีที่มันประกาศเรื่องนี้ออกมาเสียงของผู้คนโดยรอบก็เงียบลงทันที ชินอวีถอนตัวออกจากการประลอง16มณฑลแล้ว ไฉนเป็นเช่นนั้นเล่า ดูเหมือนชินอวีจะเกี่ยวข้องกับอ๋องสี่จริงๆเพราะหากมันเป็นบุตรของอ๋องสี่เช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการประลอง16มณฑลต่อเป็นธรรมดาในฐานะทายาทของวังฉินซ้ำยังเป็นบุตรชายของอ๋องสี่วังฉินย่อมไม่ปฏิบัติต่อมันเลวร้ายแน่ นี่หรือคือโชคชะตาเพียงชาติกำเนิดก็ทำให้คนเราแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน หลังจากเงียบไปพักหนึ่งฉากเรื่องราวก็หวนคืนสู่ความคึกคักมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ยินดีกับเจ้าด้วยฉินอวี ในบรรดาที่นั่งของบุคคลพิเศษต้วนหลิงเทียนที่เหม่อมองม่านผ้าอยู่พักหนึ่งก็ลอบกล่าวในใจอย่างเงียบงันหากมีโอกาสไว้ค่อยแสดงความยินดีกับเจ้าต่อหน้าอีกรอบ สาเหตุที่ไฉนต้วนหลิงเทียนมาปรากฏตัวที่นี่ในฐานะนี้นั้นเป็นเพราะเขารู้สึกกังวลกับเรื่องที่ได้รับทราบเมื่อเกือบปีก่อนไม่หาหญิงชราที่ไปตามหาเขาถึงเมืองเฉวียวคนที่อาจดักรอฆ่าเขาเหมือนเฝ้ากระต่ายหน้าโพรง แม้ว่าจนถึงตอนนี้เขาจะไม่รู้ชัดถึงความเป็นมาของหญิงชราแต่เขาก็ยังระวังตัว เช่นนั้นจนถึงตอนนี้เขาก็เลยไม่เปิดเผยตัวตนออกมา ในสายตาของคนอื่นตอนนี้เขาก็เป็นแค่ปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะระดับต่ำคนหนึ่งของนิกายมังกรบินเท่านั้น ยังดีที่ข้ามีชุดคลุมปรมาจารย์อมตะแผ่นดินทำให้ทุกคนรู้ว่าหากข้าไม่เป็นปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะระดับต่ำก็เป็นปรมาจารย์หลอมอุปกรณ์อมตะระดับต่ำไม่งั้นหากเป็นแค่ชุดคลุมธรรมดาธรรมดาไม่พ้นถูกผู้คนรุมแผ่สำนึกเทวะตรวจสอบตัวตนแน่ ต้วนหลิงเทียนย่อมนึกภาพออกเลย ว่าถ้าหากเขาไม่มีชุดคลุมปรมาจารย์อมตะที่มีลายเพลิงปักคำว่าแผ่นดินเอาไว้ไม่พ้นต้องกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของทุกคนจนพากันแผ่สำนึกเทวะมาตรวจสอบเขาแน่สุดท้ายก็ไม่พ้นต้องได้รู้อายุและรูปร่างหน้าตาของเขาที่ซ่อนไว้ภายใต้ผ้าคลุมชัดเจน การประลอง16มณฑลเริ่มดำเนินสืบต่อ เบื้องหลังผ้าม่านชั้นลอยสำหรับบุคคลพิเศษ ชินอวียืนนิ่งอยู่เฉยๆโดยที่เบื้องหน้ามีร่างอ๋องฉินกับอ๋องสามแห่งวังฉินที่กำลังมองจ้องฉินอวีด้วยสายตาร้อนแรงปานเพลิงไฟ ด้านฉินอวีก็สัมผัสได้ถึงความผูกพันประการหนึ่ง อวีเอ๋อบิดาเจ้าเล่าอยู่ที่ใดแล้ว อ๋องสามกล่าวถามออกมา ท่านพ่อจากไปแล้ว ฉินอวีถอนหายใจอย่างสะทกสะท้อน วูบ วูบ พ่ออ๋องฉินกับอ๋องสามได้ยินดังกล่าวหน้าของพวกมันก็เปลี่ยนสีไปทันที อวีเอ๋อเกิดอะไรขึ้นกับบิดาเจ้าไฉนบิดาเจ้าถึงจากไปแล้ว สีหน้าที่อ๋องฉินใช้มองฉินอวีตอนนี้ช่างอัปลักษณ์ปั้นยากนัก หลังได้พบกับฉินอวีเพียงมองปราดเดียวอ๋องฉินก็บังเกิดความยินดีท่วมใจเพราะรู้ได้ทันทีว่าเบื้องหน้าต้องเป็นลูกชายน้องสี่ของมันไม่ผิดแน่เช่นนั้นหมายความว่ามันกำลังจะได้พบหน้าน้องสี่ที่จากกันไปหลายสิบปีแล้ว แต่มันไม่คิดไม่ฝันเลยพอน้องสามถามฉินอวีเรื่องน้องสี่ขึ้นมาหลานชายของมันกลับบอกว่าคนได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับเสียแล้ว น้องชายคนที่สี่ของมันมิคาดกลับตกตายไปโดยที่พวกมันไม่รู้ ย้อนกลับไปปีนั้น หลังจากที่ท่านพ่อถูกธาตุไฟเข้าทะแรกจนคุ้มคลั่งทำร้ายท่านและหลบหนีออกจากวังฉินท่านพ่อก็เสียใจและโทษตัวเองมาตลอดที่ทำร้ายท่านจนบาดเจ็บนักนอกจากนี้ท่านพ่อก็ทราบอาการตัวเองดีว่าอาการคุ้มคลั่งอาจกำเริบขึ้นมาได้ทุกเวลาเช่นนั้นท่านพ่อจึงไม่คิดจะกลับวังฉินอีกต่อไป ฉินอวิค่อยๆเล่าเรื่องราวในอดีตออกมาหลังจากท่านพ่อร่อนเร่เนจรไปพักหนึ่ง ก็ได้พบรักกับท่านแม่สุดท้ายจึงมีข้า และในวันหนึ่งหลังข้าเริ่มจำความได้ไม่นาน ท่านพ่อสัมผัสได้ว่าเลือดลมและพลังในร่างเริ่มปั่นป่วนส่อเขาว่าจะควบคุมไม่ได้จนอาการคุ้มคลั่งกำเริบ ท่านพ่อจึงออกจากบ้านไปอย่างรีบร้อน แต่ด้วยความที่ท่านแม่เป็นห่วง จึงพาข้าลอบสะกดรอยตามท่านพ่อไปห่างๆหมายคอยดูแลช่วยเหลือทว่าเสมือนฟ้ากลั่นแกล้งระหว่างลอบสะกดรอยตามท่านพ่อที่คุ้มคลั่งไป พวกเรากลับพบเจอกลุ่มโจรเข้ามาปล้นชิง สุดท้ายเพื่อปกป้องข้าท่านแม่จึงต้องตายลงต่อหน้าต่อตาข้าด้วยน้ำมือโจรร้าย กล่าวถึงจุดนี้สองตาฉินอวีก็เริ่มแดงรื้นขึ้นมา หลังจากที่พวกโจรใจชั่วฆ่าท่านแม่แล้วพวกมันก็คิดฆ่าข้าอีกคน ทว่าในขณะที่ข้ากำลังจะถูกฆ่าตาย ท่านพ่อที่ได้สติกลับคืนก็ย้อนกลับมาเข็นฆ่าโจรร้ายช่วยข้าเอาไว้ได้ทันท่วงที อนิจจาพอท่านพ่อเห็นว่าท่านแม่สิ้นใจไปแล้ว ท่านพ่อก็โทษตัวเองนักกระทั่งหมดอาลัยตายอยากเสมือนคนสิ้นสูญความหวังหลังจากนั้นท่านพ่อก็เริ่มเล่าฐานะที่แท้จริงให้ข้าฟังและมอบป้ายหยกให้ข้าป้ายหนึ่งก่อนที่ท่านพ่อจะลงมือสะบั้นชีพจรตัวเองลงโดยที่ข้าไม่อาจห้ามได้ทัน ก่อนตายท่านพ่อเพียงกล่าวสั่งเสียวสั่งไว้เรื่องเดียวให้ข้าฝังท่านพ่อกับท่านแม่เอาไว้ที่เดียวกัน กล่าวถึงจุดนี้สองตาที่แดงรื้นของฉินอวีก็แดงมากขึ้นปานมีม่านโลหิตปกคลุม และในมือยังปรากฏป้ายหยกหนึ่งที่ไม่ทราบหยิบควักออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่มันป้ายประจำตัวของน้องสี่ อ๋องสามที่เห็นป้ายในมือฉินอวีก็พุ่งมือมาคว้าไปเร็วไวเพียงรูปอักขระทั้งสามที่สลักไว้บนป้ายหยกร่างก็สั่นเทิมแววตาเปลี่ยนเป็นพร่ามัวเพราะอักขระที่ว่าก็คือนามของน้องสี่มันนั่นเอง อวีเอ๋อ จากนี้ไปลุงกับวังฉินจะคอยดูแลเจ้าเอง อ๋องชินหลับตาสูดลมลุมหายใจเข้าลึกๆคราหนึ่งพอลืมตาขึ้นมาก็ตบบ่าฉินอวีพลางกล่าวออกด้วยน้ำเสียงจริงจัง ในตอนที่ท่านพ่อเล่าฐานะที่แท้จริงให้ข้าฟัง ท่านพ่อก็ได้กำชับให้ข้ามาวังฉินเพื่อกราบไหว้บอใบไม้รอเรือรอเรือพอพานชอช้างนอนหนู ท่านพ่อยังกล่าวบอกข้าอีกว่าสิ่งที่ทำให้ท่านพ่อเสียใจมากที่สุดในชาตินี้ก็คือการที่ท่านไม่อาจกลับมาปกปักวังฉินได้อีกต่อไป ฉินอวีกล่าวสืบต่อ อวีเอ๋อ จากนี้เจ้ามีบ้านแล้วไม่ต้องออกไปร่อนเร่ด้านนอกอีก นับตั้งแต่วันนี้ไปลุงใหญ่ลุงรองลุงสามและอาห้าจักคอยดูแลส่งเสริมเจ้าอย่างดีที่สุด อ๋องสามกล่าวออกมาขณะยื่นส่งป้ายหยกในมือคืนให้ฉินอวี ขอบคุณท่านลุง ฉินอวีพยักหน้ารับแข็งขันหากแต่มิอาจหยุดยั้งหยาดน้ำตาไม่ให้ไหลรินลงมาได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมามันได้แต่พึ่งตัวเองเท่านั้น แม้วันนี้มันจะเดินทางมาถึงวังฉินได้อย่างปลอดภัยโดยมีจวนผู้ว่ามาส่งงอแต่มันก็อาศัยกำลังและความพยายามของตัวเองดิ้นรนมาจนถึงจุดนี้ หากมันคิดจะเดินทางจากเมืองเฉวียโยมาที่นี่ด้วยกำลังของตัวเองเพียงลำพังหลักก็จำต้องทะลวงให้ถึงขอบเขตต้าหลัวจินเซียนเสียก่อนหาไม่แล้วไม่พ้นได้ถูกโจรที่พลังฝึกปรือห่างต้าหลัวจินเซียนครึ่งก้าวฆ่าตายเอาง่ายๆแน่ ทว่าตอนนี้ มันกลับมีอำนาจของวังฉินหนุนหลังแล้ว เรียกว่าความแตกต่างระหว่างก่อนและหลังนั้นช่างยิ่งใหญ่ราวฟ้าดิน น้องสามเมื่อครู่เจ้าสังเกตเห็นคนในชุดคลุมสีเทานั่นหรือไม่ ทันใดนั้นเองอ๋องฉินคล้ายฉุกคิดอะไรขึ้นได้จึงหันไปมองถามอ๋องสามด้วยสีหน้าท่าทีจริงจัง ทำไมหรือพี่ใหญ่หรือมันมีปัญหา อ๋องสามผงะไปทันใด เพราะเมื่อครู่มันก็สังเกตเห็นได้ว่าในขณะที่ทุกคนยืนทำความเคารพพี่ใหญ่ของมันกันหมด ก็มีแค่คนในชุดคลุมสีเทาข้างๆหวังชีหลิงผู้ว่าการมณฑลผิงชานเท่านั้นที่นั่งเป็นทองไม่รู้ร้อนอยู่ได้อีกทั้งดูเหมือนหวังชีหลิงจะแลดูนอบน้อมเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามพอเห็นว่าร่างในชุดคลุมเทาไม่ได้สร้างงอปัญหาอะไรมันก็เลิกสนใจไป มีปัญหากระทั่งไม่ใช่ปัญหาเล็กๆอ๋องฉินกล่าวเสียงเข้ม มันคงไม่ใช่คนที่หวังชีหลิงจ้างมาฆ่าต้วนหลิงเทียนหรอกนะ อ๋องสามย่นคิ้วเอ่ยถาม มันเองก็ได้ยินมาแล้วเรื่องที่อีก15มณฑลที่เหลือลงขันกันจ้างยอดฝีมือไปฆ่าต้วนหลิงเทียนแห่งมณฑลจิ่วโย อย่างไรก็ตามมันเพียงคิดว่าอีก15มณฑลกล้าลงมือก็แค่ในเขตมณฑลจิ่วโยเท่านั้น พอการประลอง16มณฑลเริ่มต้นขึ้นอยู่ภายใต้สายตาของวังฉินมันแบบนี้ต่อให้ต้วนหลิงเทียนปรากฏตัวออกมาอีก15มณฑลก็คงไม่มีทางกล้าลงมือเล่นงานต้วนหลิงเทียนแน่ เพราะนั่นจะไม่ต่างอะไรกับท้าทายอำนาจวังฉิน ฆ่าต้วนหลิงเทียน สีหน้าท่าทีฉินอวีเปลี่ยนไปทันใด ต้วนหลิงเทียนนั้นอาจกล่าวได้ว่าเป็นสหายเพียงหนึ่งเดียวของมันทั้งยังเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตมันอีกด้วย ไม่ใช่อาศัยหวังชีหลิงนั่นยังไม่น่าใหญ่ถึงขั้นเชิญอาวุโสหลักของนิกายสือหังเซียนมาได้หรอก อ๋องฉินกล่าวณนิกายสือหังเซียนกระทั่งเป็นอาวุโสหลัก แทบจะทันทีที่อ๋องฉินกล่าวจบคำอ๋องสามก็ถึงกับสะดุ้งไปด้วยความตกใจสีหน้ายังเริ่มซีดลงมองถามอ๋องฉินออกมาด้วยความไม่อยากจะเชื่อ นิกายซือหังเซียนนั้นเป็นขุมพลังที่ทรงพลังอำนาจเหนือกว่าประเทศอวินเหยียนเสียอีก ที่สำคัญไม่เพียงเหนือกว่าประเทศอวินเหยียนแห่งนี้นิกายซือหังเซียนกระทั่งทรงพลังเหนือกว่าประเทศอมตะระดับสูงที่อยู่เหนือประเทศอมตะวินเหยียนของพวกมันไปอีกขั้นด้วยซ้ำต่อให้เป็นประเทศอมตะระดับสูงก็ไม่กล้าล่วงเกินนิกายซือหังเซียนง่ายๆเพราะสำหรับประเทศอมตะระดับสูงแล้วนิกายซือหังเซียนก็ไม่ต่างอะไรจากพยัคฆ์ร้าย นอกจากนี้มันยังได้ยินมาอีกว่า ชนชั้นอาวุโสหลักแทบทุกคนของนิกายสือหังเซียนล้วนมีพลังฝึกปรืออยู่ในขอบเขตขุนนางอมตะ ไม่ผิด อ๋องฉินพยักหน้า อาวุโสหลักนิกายสือหังเซียนนั่นคือยอดฝีมือด่านพลังขุนนางอมตะพี่ใหญ่ท่านแน่ใจหรือว่าคนในชุดคลุมสีเทานั่นเป็นตัวตนขอบเขตขุนนางอมตะ อ๋องสามกล่าวถามด้วยท่าทางหวาดกลัว เมื่อครู่ข้าลองตรวจสอบมันดูและที่ข้ารู้สึกได้ ก็มีแต่ความลึกล้ำสุดอย่างถึง อ๋องชินกล่าวออกเสียงหนัก ลึกล้ำสุดอย่างถึงใจอ๋องสามจมดิ่งลงไปในทันใด ขุนนางอมตะ ชินอวีที่ยืนอยู่ด้านข้างพอได้ยินบทสนทนาระหว่างลุงทั้งสองก็ได้แต่หยีตาลงอย่างอดไม่ได้ ขุนนางอมตะ นั่นคือตัวตนที่อยู่เหนือยอดเซียนอมตะ และต้องทราบด้วยว่าในเขตปกครองของวังฉินนั้นมีลุงใหญ่ของมันแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่พลังฝึกปรือบรรลุถึงขอบเขตยอดเซียนอมตะ ต่อให้ตอนนี้บิดามันจะยังมีชีวิตอยู่แต่อย่างดีวังฉินก็มียอดเซียนอมตะแค่สองคน ทว่ามาตอนนี้ จากบทสนทนาระหว่างลุงของมันในการประลอง16มณฑลคราวนี้กลับปรากฏขุนนางอมตะคนหนึ่งมาร่วมชมและอีกฝ่ายยังมาจากขุมพลังอันยิ่งใหญ่นามนิกายสือหังเซียน และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขุนนางอมตะผู้นั้นกลับไปนั่งอยู่ข้างๆหวังชีหลิงหนึ่งใน16ผู้ว่าการมณฑลใต้อานัตวังฉิน คนในชุดคลุมสีเทานั่นเป็นถึงตัวตนทรงพลังขอบเขตขุนนางอมตะเชียวหรือ ใจฉินอวีสถานไปอย่างแรง มันเองก็รู้สึกสนใจคนในชุดคลุมสีเทาแต่แรกเพราะในบรรดาผู้ที่มาเข้าร่วมชมการประลอง16มณฑลทั้งหมดมีแค่2คนเท่านั้นที่ไม่ได้เปิดเผยหน้าตา คนหนึ่งนั้นนั่งร่วมกับคนจากขุมพลังที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในเขตวังฉินอย่างนิกายมังกรบินและชุดคลุมของอีกฝ่ายที่ปกปิดร่างกายมิดชิดยังเป็นชุดคลุมปรมาจารย์อมตะแผ่นดินเผยให้เห็นว่าอีกฝ่ายหากไม่เป็นปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะก็อาจเป็นปรมาจารย์หลอมอุปกรณ์อมตะระดับต่ำ เทียบกับคนในชุดคลุมสีดำแล้วคนในชุดคลุมสีเทาย่อมแลดูลึกลับกว่า อีกทั้ง เมื่อเห็นว่าน้องชายตัวเองยังคงสงสัยว่าอีกฝ่ายจะใช่ขุนนางอมตะแน่หรือไม่อ๋องฉินก็กล่าวต่อว่าคนผู้นั้นได้หยิบป้ายขึ้นมาแสดงให้ข้าเห็น แม้จะเป็นแค่วูบเดียวแต่ข้าก็เห็นมันชัดถนัดตาลวดลายบนป้ายนั่นบ่งบอกฐานะผู้อาวุโสหลักของนิกายสือหังเซียนไม่ผิดแน่ เช่นนั้นฐานะอาวุโสหลักของนิกายสือหังเซียนของมันล้วนยืนยันได้แล้ว เรื่องนี้พวกเราไม่ต้องสงสัยอีก อ๋องฉินกล่าว ในเมื่อพี่ใหญ่มั่นใจฐานะมันแล้ว เช่นนั้นพวกเราก็อย่าได้ไปยุ่งกับมันเสียประเสริฐกว่า มันจะทำอะไรหรือต่อให้มันจะฆ่าผู้ใดก็ช่างเถอะ อ๋องสามเอ่ยขึ้นเสียงเครียด อ๋องฉินพยักหน้า ในขณะเดียวกันหลังจากที่ฉินอวีถอนตัวออกจากการประลอง16มณฑลไปตอนนี้นอกจากไพ่ตายทั้ง13คนของแต่ละมณฑลก็ไม่เหลือใครที่ยังไม่ลงประลองอีก มณฑลถงซินเหยียนชื่อหูได้อันดับที่3ในการประลอง16มณฑลเป็นการชั่วคราว มณฑลมายาถงหยวนได้อันดับที่2ในการประลอง16มณฑลเป็นการชั่วคราว มณฑลหลิงฟงชูอวีได้อันดับที่1ในการประลอง16มณฑลเป็นการชั่วคราว ผู้ดำเนินการจัดการประลอง16มณฑลคนเดิมที่ลอยร่างเหนือเวทีได้ประกาศออกมาเสียงดังให้ทุกคนได้ยินกันทั่วๆต่อไปแต่ละมณฑลสามารถเริ่มส่งไพ่ตายออกมาท้าชิง3อันดับแรกชั่วคราวได้หากท้าทายสำเร็จก็จะแทนที่อันดับของผู้ถูกท้าทันทีแต่ถ้าหากท้าทายล้มเหลวก็จะได้รับโอกาสให้ท้าทาย7อันดับที่เหลืออีกครั้งจนเมื่อเอาชนะและติดอยู่ใน7อันดับได้แล้วถึงจะมีสิทธิ์สามารถท้าชิง3อันดับแรกได้อีกรอบเป็นครั้งสุดท้าย สำหรับผู้ที่ถูกท้าหากพ่ายแพ้อันดับก็จะลดลงไป1อันดับผู้ที่อยู่อันดับรองลงมาอันดับก็จะลดหลั่นลงไป1ลำดับตามๆกัน ผู้ที่เป็นทั้งโฆษกและพิธีกรดำเนินการประลอง16มณฑลเริ่มอธิบายกฎกติกาการส่งไพ่ตายออกมาให้ทุกคนฟังทำให้ทุกคนรับทราบว่าหลังจากนี้จะดำเนินการกันอย่างไร และแน่นอนว่าหลังจากนี้การประลอง16มณฑลก็จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายและสมควรเป็นช่วงที่ดูเดือดที่สุด นั่นเพราะไพ่ตายของทั้ง13มณฑลกำลังจะเคลื่อนไหวแล้ว ข้าล่ะไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าก่อนที่ไพ่ตายของทั้ง13มณฑลจะลงมือผู้ที่ได้อันดับหนึ่งเป็นการชั่วคราวจะเป็นแม่หนูชูอวีไปได้ ผู้ชมรอบๆเวทีประลองหลายคนอดไม่ได้ที่จะกล่าวออกมาอย่างทอดถอนใจ นั่นน่ะสิผู้ใดจะไปเชื่อว่ายาโถน้อยนั่นกลับมีพลังฝีมือถึงขั้นสามารถช่วงชิงอันดับหนึ่ง ชั่วคราวในการประลอง16มณฑลครานี้มาได้จริงๆแต่พลังฝีมือระดับนางยังไม่ได้เป็นไพ่ตายของมณฑลหลิงฟงอีกหรือดูเหมือนว่าไพ่ตายของมณฑลหลิงฟงจะพลังฝีมือไม่ใช่ชั่วแล้วจริงๆหากข้าเดาไม่ผิดไพ่ตายของมณฑลหลิงฟงคงไม่ใช่ใครที่ไหนแต่สมควรเป็นชูเหยียนพี่ชายแท้ๆของชูอวีผู้นั้น ชูเหยียนหรือข้าเคยได้ยินเรื่องราวของมันมาบ้าง เห็นว่ามันเป็นลูกชายของชูถิงซวนผู้ว่าการมณฑลลิวฟงก่อนหน้านี้ชื่อเสียงมันไม่ได้โด่งดังอะไรจนมามีการประลอง16มณฑลที่วังฉินจัดขึ้นนี่ล่ะ ผู้คนถึงได้รับทราบว่ามีมันอยู่ด้วยก่อนหน้าทุกคนจะก็รู้จักแต่ชูอวีบุตรีของผู้ว่าการมณฑลหลิงฟงเท่านั้น